สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องมา
สวัสดีค่ะ
เอาบานนี่ขอบคุณครับ
มามา กินข้าวนำกัน
ขอบใจไหมล่ะ หลานเนาะ นะพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
กินส้มตำ
อืม เรียกยังกินครับคนนี้มือปุ่มปุ่มนี่
ตำบักหุ่งจ้า
เอ้ยมักมาต่ำต่ำย่ำย่ำเจ้านี่
เอาเนี่ยมันแซ่บแบบแนวนี้แล้วเนี่ยมันกินแล้ว
บักลิ้นไหม้ร้านเผาไว้เด้อพี่น้องบักลิ้นไหม้ป้าเพิ่นเอาให้มื้อนี้บรรยากาศดีเลยพี่น้อง เบิ่งลิลลี่ทอดซีนแล้วเบิ่งบรรยากาศทางหลังลิลลี่จังหน่อยมันสีมาแล้วพี่น้อง <laughs> ขี่ป่ามาแล้วพี่น้องไม่เป็นพ่อเลยทีละ ไม่แดงๆเนาะ เอาเท่านี้ละแซ่บเอาบัดนี้ทอดไปมากก็นี่พอดีเราพอได้กินแห้งหมดครับพี่น้องยังอีกเนาะครับบัดนี้
ตำและไม่อยากปักปักพี่น้องค่ะ
พี่น้องตำบักหุ่งพี่น้องเป็นบักหุ่งเนาะฝานเรียบร้อย มันนี้ตำคกหน่อยแล้วพี่น้องโอ้
ใส่น้ำปลาร้า
ยน้ำปลาแดก ใส่เข้าไป พี่น้อง ใส่เข้าไป คกน้อยๆแต่เต็มไปด้วยความแซ่บ
เอาจับจับ ตื่นแต่เช้าไปขายส้มตำตำและไม่อยากปักปักพี่น้องเอ้ย
ตำก็ตำอยู่หน้าปั๊มด้วยนะ
<laughs>
<laughs> โอเคพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องมา
สวัสดีค่ะ
เอาบานนี่ขอบคุณครับ
มามา กินข้าวนำกัน
ขอบใจไหมล่ะ หลานเนาะ นะพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
กินส้มตำแต่เช้าเลยวันนี้
อืม อืม
โอ้บ่เช้าแล้วสิบเอ็ดโมงแล้วนี่
วันนี้ บรรยากาศสุดยอดพี่น้องวันนี้
ทอดเนื้อทอดเนื้ออู้ทอดแล้วค่ะคือเรือหน่อยแต่สงสัยยิบน้ำเด่นนี่เนาะ
อืม อืม
เรือซ้ำนี่
ทอดไปน้ำกินไปน้ำ
อ่า
บ่ได้หยิบ
อืม
อ่า
อืม อร่อยมาก
ตำบักหุ่ง
มาเลยพี่น้อง
นี่ซึ้งบ่ล่ะ
อยู่ถึง
ก็ตั้งไกลนั่งทิ้งแต่ตำบักหุ่งอะ
อืม ผักมาให้ อืม ไข่บ้าง ที่อะไรเงี้ยมั้ย
มามาเข้ามาไปนั่งไกลถึงพาเขาอะไร
อืม อืมแล้วเข้ามา
อืม อืม อากาศดีๆพี่น้องคะมื้อนี้
โอ้ผักบุ้งนี่มันงามเลยเนาะ
อืม อากาศดีมากเลย ลมเย็นเนาะ
อืม
กุ้งกินตะกร้าเด้อ ไม่กินใบเด้อ
สุดยอด อากาศดีขนาดนี้มันเช้าหน่อยเนาะ
อืม สิบเอ็ดโมงแล้ว
อืม
ไม่ได้เช้า เฮ็ดแต่เช้าจนสวย
มันเบิ่งครึมๆมันเลยคือเช้า แต่ว่าหาโมงเลยพี่น้อง บรรยากาศสุดยอด หน้าบ้านเฮาเห็นภูเขาพร้อม <laughs> สีฟ้าท้องฟ้า อืม
ค่อยมากินกัน นี่มันหันนั้นมันยังก็เขิน
กระเทียม
อืมมาเพิ่ม
หัวคิงไค
ถ้ามีขิงตำขิงเถอะนะแซ่บ
อืม
ให้หอมเลยอะนะ
อืม
อืมผักกรอบนี่แซ่บ
เดินเฮือนค่อย น้องบอกให้ปลูกต้นไม้เขาปลูกแต่แคมหัวเด้อพี่น้องเขาบ่สิ
อืม
สิบ่ปลูกทางกลาง ปลูกอะไรหัวเอาตามหัวเอา
เห็นเป็นกำแพงบ่
อืมอืม
<laughs>
เป็นกำแพง ผักคะก็ปลูกผักลาย ปลูกไรหัวเอาเถอะ ปลูกทางกลาง จะได้ดินถ้าเจอเมื่อหนาเมื่อในได้เห็นหันเห็ดนี่สิได้รื้อมันออกอย่างนี้นะความหมาย จะมีโครงการ ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
อืมข่อยยังฝันอยู่ ตอนยามใดเจ้าสิถือลอตเตอรี่ข่อยสิสำบาย <laughs> เนาะพี่น้อง
อืมบ่สบายก็อดเอาเนาะ
อืม อืม เลี้ยงหมดหมู่บ้านนี่พี่น้อง
อืม
เพิ่นชาวบ้านมากินเลี้ยงเลย
เอาลำวงมาเดินมาลงกลางเดิน
อืม เขาก็พอดีอุ่นแซ่บ
ถ้าคน บ่มีบุญในจ้างก็บ่ถูก รางวัลที่หนึ่งสิบอกให้ มันเห่าเนาะรปภ เขาเสียชีวิตแล้วเนาะ
อืมอืม ว่าถือเก้าสิบล้านบ่ คือจักล้านกว่าสามสิบล้านบ่
อืม
อืม แล้วเสียแล้วเด้
เสียแล้วผู้ใดเอามูลมังเราบัดนี้
พี่สาว
แล้วมีลูกเจ้าอีกบ่ล่ะ
ที่อ้ายเบิ่งเขานั่นแล้วปากับเมีย แล้วก็มีลูกมั้ง
ลูกเราแล้วสิได้ระวังกัน
อืมกับพี่สาวเรา อ่าอิหยังก่อนล่ะแล้วเป็นรอพ่อจำชื่อเราบ่ได้เบิ่งข่าวอยู่ คนอุดรนี่ดอกแม่นบ่ จำผิดต้องขอโทษเด้อพี่น้อง
เขาเอิ้นเสียตัว
โอ้ย คนมีเงินสามสิบล้านสี่สิบล้านก็เสียแล้วเนาะ เอาแก่บ่แล้ว เฮ้ย
เจ้างานได้เอิ้นเสียไม่แต่ เฮีย
<laughs>
ไม่แต่เฮียเพชรพะนะ
อืมเอิ้นเฮียไปก่อนเด้อ
เสียเพชรนี่สิได้เงินยามใดเนาะ
<laughs> เดี๋ยวสิซื้อหวยก่อนเถอะเนาะลิลี่
ถ้าลิลลี่ถูกหวยแซลมอนกับจิเลียแข็งเลียค่ะ
เฮ้ย
ไอ้แซลมอนแน่จักบ่ขอหลายดอก
ไปตามบ้าน
หัว
สิซื้อบ่ล่ะบ่ซื้อจักเที่ยบัดนี้
ลองซื้อเบิ่งเด้องวดนี้เด้อ ให้ลิลลี่ลองซื้อเบิ่งมันเด็กน้อยมันบ่เคยซื้อเลข
อืม
เขาเตือมันได้หยิบเอาใบได้ก็เอาโลด ลองมือเด้อ เขา
ตอนนี้กินตำบักหุ่งไปก่อน
เขาเอาเงินให้เจ้าเจ้าอยากได้ใบใดเจ้าจับเอาโลด ถ้าเจ้าเพิ่นให้โชค แต่มันก็สิเรียกแข่งเรียกขาแล้วบัดนี้ เจลิลลี่
อืม
<laughs>
<laughs>
หลาน
ดีใจนำหลานนี่ก็หลานถืออีหลีเนาะ
อ๋อ
เออก็ ใบเดียวนี่ก็เลี้ยงชีวิตได้ตลอดชีวิตอะเนาะลิลี่เงินหกล้านบาท
อืม เขาไม่มาคนทั้งหลายหรอก ขอกระเป๋าใบหนึ่ง <laughs> แบรนด์เนมเด้อ
ไปเลาะซื้อเนาะ
ขอแบรนด์เนมใบหนึ่ง แต่มันเป็นอะไรดอกพี่น้อง
มันก็ ก็สิกระเป๋านี่แหละแต่มันยี่ห้อเนื้อผ้าเนื้อหยังก็สิดี มีโลโก้ยี่ห้อเพิ่นก็ มันก็สิดีอะเนาะสมราคา
เว่าหยอกกันหรอกพี่น้อง
อืม
ถ้าร้านได้ด้วยกันห้วย ว่าเจ้าก็เห็ดเฮือนหลังใหญ่ๆมาเห็ดให้แม่เฒ่าหมอนเจ้าพุ่นนะ
อืม
คือรถขี่ โก้ปานห่านนะบัดนะ
ความฝันเนาะพี่น้องพากันเว้าเล่นม่วนกัน
ถ้าเคยถือไอ้น้องเคยเขารวยเบิดเนาะ
อืม
ขอให้เบิดทุกคน ถ้าอยากเฮ็ดอาชีพหยังเฮ็ดให้เบิดทุกคน บ่ต้องลำบาก
ลิลี่มักอาชีพหยังอันอาชีพที่ว่ายังอยากเฮ็ดอีหลีเลยอะ ความฝันเจ้า
ฝันบะ อืมเสริมสวย
เออมันมักเสริมสวยพี่น้อง อืมมักเสริมสวยครับ เดี๋ยวไงก็นี่ยังไงอย่าไปเรียนเสริมสวยเนาะพี่น้องได้ประกาศนียบัตรแล้วก็ เฮ็ดร้านเจ้าของเลย
การเรียนเสริมสวยระดับแรกนะถ้ามีจากอยากมีพื้นฐานการเรียนนะ มีทางเดียว ก็ไปอยู่ในร้านเขา เป็นลูกน้องเขา
อืมต้องเรียนรู้มันว่าแต่ว่า
เรียนเรียนรู้พื้นฐานก่อน
การเฮ็ดร้านเสริมสวยนี่มันก็ต้องมีมีใบ
มันจะเก่งเนาะ
แม่น
ประกาศคือกันเด้เจ้าต้องไปเรียน
พอเรียนรู้พื้นฐานแล้วพอเขาหูพื้นฐานแล้วเขาต้องไปจ้างเรียน แล้วมันต้องสิจบเร็วเรียนเร็ว
ก็ต้องเรียนได้ใบประกาศนียบัตรทำการเปิดร้าน
ไปเป็นลูกน้องเขาก่อน
มีใบประกอบเออ
การไปเป็นอันการจากเรียนเสริมสวยนี่ถ้าอยากให้เก่งนะต้องไปเรียนรู้จากเป็นลูกน้องเขาก่อน
อืม
ถ้าสิมีเงินแต่ไปจ้างเรียนปุ๊บนะ
บ่ได้ดอก
อืม
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเด้อเสริมสวยนะ
เออ
ที่บอกให้ มันเป็นงานละเอียดอ่อน วิธีสระผมยังไงไม่ให้ลูกค้าเจ็บวิธีทำเล็บยังไงไม่ให้ลูกค้าเจ็บเขาสิบอกเขาสิสอนมันก็ค่ะกวกกวกกวกสระผมโอ้โห
อืม
<laughs>
แบบนั้นนะ
นางงู นางงูไปหมดเลย
เออ ก็ได้นะ
<laughs> พอดีเขาด่าเพราะ
อืม
อืมเป็นมาร้านเดียวเดียวเลย
ทำยังไงให้ลูกค้าติด อืม พูดจายังไงต้องวางโตให้เป็น ข่อยผ่านประสบการณ์มา พี่น้องคือข่อยไปเป็นตะลุงน้องเขาฮู้จักวิธีอัน บ่เก่งแต่ว่าเฮา เจ้าของร้านเขาสิสอนพี่น้องค่ะ
อืม
แบบนี้เด้อแบบนี้เด้อแบบนี้เด้ออืม
เรียนรู้เอาเนาะ
แล้วรู้เอา
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้
อิ่มแล้ว
ให้พรไม่คลิปหน้า หากันเพียงกันก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันเด้อพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า